การจะลดยูริกให้ครบทุกมิติให้ทำเก้าอย่างนี้ ถ้าทำเก้าอย่างนี้นะ จะเป็นการลดยูริกที่มีประสิทธิภาพสุดๆเลยนะครับ อันที่หนึ่งเลยคือเรื่องของการลดเนื้อสัตว์ หลายคนนะจะคิดว่าเป็นยูริกต้องงดเป็ดไก่ แต่จริงๆเนี่ยหมอจะบอกว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดทำให้ยูริกสูงได้หมด เพราะว่าสารที่ร่างกายเราเอาไปสร้างยูริกมันคือ ดี เอ็น เอ ของสัตว์ ไม่ว่าเรากินสัตว์อะไรก็ตามยูริกสูงทั้งหมดแหละ นอกจากลดการรับประทานเนื้อสัตว์แล้วต้องลดการทานน้ำซุปด้วย เพราะว่าน้ำซุปโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันต้มจากกระดูกหมูกระดูกไก่ถูกไหมในซุปมันมีทั้งเกลือมีทั้งน้ำตาล อย่ากินเลย ซดนิดๆหน่อยๆพอได้ อย่ากินเยอะนะครับ ข้อที่สองต้องลดแอลกอฮอล์ ถ้างดได้เลยยิ่งดีนะครับ โดยเฉพาะเบียร์เป็นตัวหลักที่ทำให้ยูริกสูงเลย ข้อที่สามทำให้ยูริกสูงได้เยอะเลยคือน้ำอัดลม ในน้ำอัดลมมันจะมีน้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งเป็นตัวเด่นเลยที่ทำให้ยูริกสูง รวมถึงเครื่องดื่มรสหวานทุกชนิด ลดลงละกัน แต่ถ้าจะทำแล้วดีนะ ก็คืองดเลยนะครับ อันที่สี่ อันนี้เป็นความเข้าใจผิด คนคิดว่ายูริกต้องงดยอดผักได้ยินประจำเลย ยอดผักทานได้ ผลไม้ทานได้ จริงๆแล้วน้ำตาลในผลไม้เนี่ยคือน้ำตาลฟรุกโตสเช่นกันเนาะ ผลไม้ก็แนะนำทานผลไม้ไม่หวาน ปริมาณก็อย่าเยอะนะ เพราะว่าถ้าเราทานเยอะมากๆยูริกสูงขึ้นได้เช่นกัน แต่ไม่ให้ทานน้ำผักผลไม้ปั่น เวลาเรากินเนื้อเนี่ยมันประมาณหนึ่ง แต่สมมติว่าถ้าเกิดคั้นมาเป็นน้ำเนี่ยมันจะมีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ในนั้นเยอะมาก ยูริกสูงแน่นอน เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องงด ข้อที่ห้า การทำ ไอ เอฟ ช่วยได้ ยูริกเนี่ยทำให้เกิดโรค metabolic syndrome จำได้ไหม เวลาที่เราทานเยอะการเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงานจะเกิดของเสียออกมาด้วย ของเสียนั้นคืออนุมูลอิสระ กระบวนการของร่างกายในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระมันจะให้ยูริกออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ ไอ เอฟ โดยทั่วไปแล้วปริมาณอาหารที่ได้ต่อวันมันมักจะลดลง ของเสียหรือว่าอนุมูลอิสระที่ออกมามันจะลดลง เพราะฉะนั้นการทำ ไอ เอฟ ช่วยลดยูริกได้ ข้อที่หก การดื่มน้ำแร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยูริกขับออกทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานน้ำเยอะขึ้นยูริกก็จะขับออกได้ดีขึ้นยูริกเนี่ยเป็นกรดน้ำแร่เนี่ยหรือน้ำที่เป็นด่างจะช่วยขับกรดยูริกออกได้ดี อย่าไปทานน้ำ อาร์ โอ คือน้ำ reverse osmosis เป็นน้ำที่สะอาดมากๆ ข้างในแทบจะไม่มีแร่ธาตุอะไรเลย แล้วน้ำ อาร์ โอ เนี่ยมันมีความเป็นกรดหน่อยๆ มันจะยิ่งทำให้ยูริกตกตะกอนขับออกได้ไม่ง่ายนะครับ ข้อที่เจ็ด คือการทานโซดามินหรือว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตหาซื้อตามร้านยาได้เลย สิ่งเหล่านี้มันทำให้ร่างกายเราเป็นด่าง พอเวลาร่างกายเราเป็นด่างเนี่ยมันจะขับกรดยูริกออกได้ดีกว่า โซดามินเนี่ยก็จะทำเป็นเม็ด แนะนำว่าให้ทาน สี่ เม็ดเช้า สี่ เม็ดเย็น ห้ามทานพร้อมอาหารเด็ดขาด ต้องทานตอนท้องว่างเท่านั้น ที่ห้ามทานพร้อมอาหาร เพราะว่าตัวโซดามินเองเนี่ยเขาเป็นด่าง พอเราทานพร้อมอาหารมีกรดย่อยอยู่ แล้วเราทานด่างเข้าไปอ่ะ มันทำให้ตัวกรดเรามันหายหมดเลย มันเลยย่อยอาหารได้ไม่ดี ตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเครื่องดื่มที่มันเป็นอัลคาไลน์อ่ะ ช่วยลดความเป็นกรด อันเนี้ยทานพร้อมอาหารได้ ใช้ในคนที่มีโรคกระเพาะก็ได้ ทีเนี้ยในพวกเครื่องดื่มเหล่านี้เนาะบางทีเนี่ยเขาก็จะใส่แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่มีความเป็นด่างสูงที่สุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการทานแมกนีเซียมเนี่ยก็ช่วยให้ร่างกายเป็นด่างมากขึ้นและช่วยให้ยูริกขับออกได้ดีขึ้นนะบางคนอาจจะมีแมกนีเซียมทานอยู่แล้วเนาะข้อแปดเป็นเรื่องของอาหารเสริมที่ช่วยในการลดยูริกตัวที่เด่นที่สุดเลยก็คือ celery ทานสดๆก็ได้หรือว่าจะเลือกแบบเป็นเม็ดทานก็ได้ถ้าเกิดเป็นเม็ดหมอแนะนำให้ใส่พวก flaxseed เพราะว่า flaxseed เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของความดันด้วยยูริกทำให้เกิดความดันก็จะใช้หลายๆตัวเนี่ยมี flaxseed มี celery วิตามินดีวิตามินเคผสมกันเข้าไปหมอมองว่ามันก็ช่วยทั้งลดยูริกแล้วก็ลดความดันได้ด้วยนะครับตัวที่เก้าก็คือเรื่องของยาถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำมาทั้งหมดแปดข้อแล้วนะครับแล้วมันยังไม่ work ก็ต้องหวังพึ่งยาซึ่งเดี๋ยวจะมาขอพูดในหัวข้อถัดไปละกันนะครับในเรื่องยาว่ายาในการลดกรดยูริกเนี่ยหมอแนะนำให้ใช้อะไรนะครับแล้วก็ต้องระวังยาตัวไหนสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ